นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัม พุทธัสสะ ทะหราปิจะเย วุฒาเย พาลาเยจะปันดิตา อัฏฐาเจวะ ทลิทาจะ สัพเพมัจจุปรายนาติณโอกาสนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในมรณานุสติกถาพรรณนาระลึกนึกถึงความตาย เพื่อเป็นการเสริมปัญญา พัฒนาความคิด และอุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับผู้วายชน ในโอกาสนี้ที่มีทั้ง เหล่าพระเถรานุเถระคณะบรรพชิต และครอบครัวสักยะ ซึ่งเดินทางไกลมาจากประเทศเนปาล พร้อมทั้ง เหล่ากัลยาณมิตรทั้งหลาย ที่มาประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ในโอกาสนี้ ก็เพื่อที่พวกเราทั้งหลาย จะได้มาร่วมกันประกอบบำเพ็ญบุญกุศล เพื่ออุทิศ บุญกุศลที่จะบังเกิดขึ้น จากการที่พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจในการทำทาน การรักษาศีล การเจริญสมาธิภาวนา การแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ และการฟังธรรมของพวกเราทุกท่าน เพื่ออุทิศ บุญนี้จำเพาะเจาะจง ให้กับบุคคลผู้เป็นที่รัก ที่เพิ่งละจากพวกเราไป คือ พระดวการาชกิตติสโก ในวัย หกสิบสี่ ปี พรรษาที่ สิบเอ็ด ของการบวชสร้างบารมีของท่าน การที่พวกเราทั้งหลายได้มาพร้อมกันในที่นี้ ได้มาสละละเวลาอันมีค่า สละปัจจัยกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา จัดพิธีบุญกุศลอย่างสมเกียรติ เรื่อยมา จนมาถึงวันนี้ในโอกาสที่ พวกเราจะได้มาประกอบพิธีกรรมที่สำคัญในวันสุดท้าย ก็คือการส่งร่างนักรบแห่งกองทัพธรรม ในเย็นวันนี้เป็นการส่งร่างของท่านอย่างสมเกียรติ นักรบแห่งกองทัพธรรม ก็ด้วยเป็นเหตุที่ว่าพวกเราทั้งหลายนั้นได้มีความเมตตาอาลัยรัก เสียดาย รักใคร่ ห่วงใย หลวงพี่กิติสโก ผู้ซึ่งละจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืนมานั่นเอง ท่านทั้งหลาย พระดวกราชกิติสโก หรือที่พวกเราคุ้นเคยเรียกขานท่าน ในชื่อที่ว่า หลวงพี่กิติสโก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนบรรพชิต หมู่นักสร้างบารมี รวมไปถึง ญาติโยมทั้งหลายที่ได้รู้จักท่าน เราก็มักจะเรียกขานกันติดปากว่าหลวงพี่กิติสโก หลวงพี่กิติสโก ท่านเองเป็นพระนานาชาติ มาจากประเทศเนปาล เกิดในครอบครัว ของนักประติมากรรมช่างปั้น ในตระกูลศากยะ มีความสามารถพิเศษ ในการปั้นและแกะสลักองค์พระ เป็นงานที่ท่านรักและมีความชำนาญเชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่ง ท่านเป็นบุตรคนที่สามของครอบครัว ซึ่งมีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน ความปรารถนาของโยมมารดานั้น ท่านอยากจะเห็นลูกชายคนใดคนหนึ่ง ได้ออกบวชสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา และด้วยความปรารถนาของโยมแม่นั่นเอง จึงเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้หลวงพี่กิติสโกนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และมีความปรารถนาที่จะออกบวชตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมในการทำงานดำเนินชีวิตในทางโลกของท่าน เมื่อโอกาสมาถึงท่านได้มีโอกาสเข้าร่วม บรรพชาในโครงการบรรพชาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูป สามเณร ที่ประเทศเนปาลเป็นระยะเวลาสามสิบวัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากจบโครงการแล้วหลวงพี่กิติสโกมีความรู้สึกว่า ท่านอยากจะบวชต่อไปศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงตัดสินใจเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อมาเข้ารับการอบรม ในโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติ รุ่นพิเศษภาคฤดูร้อนที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และตรงนี้นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้น การเดินทางสร้างบารมีในเพศสมณะของท่านอย่างสง่างามไปกับหมู่คณะ ไปกับมหาปูชนียาจารย์ที่ท่านเคารพรักยิ่ง ท่านได้ตัดสินใจในการที่จะออกบวชฝึกฝนอบรมตนเองตามเงื่อนไขขององค์กร ในการฝึกตัวตามระบบของพระนวกะอย่างไม่มีข้อแม้อย่างไม่มีเงื่อนไข อาตมาภาพได้มีโอกาสพบหลวงพี่กิตติสโก เป็นครั้งแรกในวันที่ท่านได้เดินทางมารายงานตัวเพื่อเข้ารับการอบรมธรรมทายาทนานาชาติในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เกิดความประทับใจในบุคลิกภาพที่สงบเสงี่ยมสง่างาม มีความเคารพอ่อนน้อมต่อพระภิกษุเป็นอย่างมาก ท่านเป็นผู้ที่มีอาการลักษณะของผู้ที่สอนตัวเองได้เป็นผู้ใหญ่ มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวมีความเคารพมีความเกรงใจ ท่านจึงเป็นที่รักของทั้งพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงและเพื่อนนักสร้างบารมีที่อยู่รอบตัวท่านเสมอมา อาตมาภาพต้องบอกว่า ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในชีวิตของการที่ได้พบเจออยู่ร่วมกับหลวงพี่กิติสโกมาตลอด สิบห้า ปี ไม่มีครั้งใดเลยที่ท่านจะทำความลำบากใจทำความอึดอัดใจทำความขัดข้องใจให้เกิดขึ้นกับพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงให้หลวงพี่ได้เห็นแม้แต่เพียงครั้งเดียว ท่านเป็นบุคคลที่ให้ความเคารพกับครูบาอาจารย์อย่างสูงสุด มีภารกิจอะไรที่ต้องทำท่านก็จะเอาใจใส่จดจำและทำให้สำเร็จไม่ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงใดไม่ว่าจะต้องอดหลับอดนอนมากแค่ไหน หลวงพี่กิติสโกจะเป็นบุคคลหนึ่งที่จะอยู่จนกว่าภารกิจนั้นจะเสร็จสิ้น นั่นคือบุคลิกภาพของท่านที่อาตมาภาพได้สัมผัสและก็อยู่ร่วมกับท่านมาตลอดระยะเวลาที่ได้สร้างบารมีร่วมกันมา ในการเป็นพระนานาชาติต้องบอกว่าไม่ง่าย เส้นทางนี้เป็นเส้นทางของพระแท้ ต้องฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะอยู่ตลอดเวลาเดินสวนกระแสกิเลสสมชื่อกับคำที่เรียกขานว่าการเป็นนักรบแห่งกองทัพธรรม ท่านได้ตัดสินใจสวมชุดนี้เพื่อออกรบประหัตประหารกิเลสในใจท่านสร้างบารมีแก้ไขตนเองฝึกฝนอบรมตนเองเดินตามแนวทางคำสอนของพระบรมศาสดาตั้งแต่วันแรกที่ท่านออกบวชการอบรมพระนวกะท่านจะต้องอบรมร่วมกับพระไทย ท่านจะต้องเริ่มเรียนรู้ การใช้ภาษาไทย เรียนรู้วัฒนธรรมไทย จากบุคคลซึ่งไม่รู้กอไก่ขอไข่ ก็ต้องมาเริ่มเรียนตัวอักษรตัวแรกอักขระภาษาไทย เชกเช่นกับพระนานาชาติทุกรูปที่นั่งอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ต้องมาเริ่มเรียนกอไก่ขอไข่จนถึงฮอนกฮูกจนพูดได้จนฟังได้จนเขียนหนังสือได้โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการสอบนักธรรมตรีโทเอกให้ผ่านแล้วไปฟังธรรมะเข้าใจคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นภาษาไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากและท้าทายสำหรับพระนานาชาติทุกรูป แต่ทั้งหมดทั้งปวงนี้หลวงพี่กิติสโกไม่ได้มีความประหวั่นพรั่นพรึงในอุปสรรคหรือว่าในเส้นทางที่ท่านจะต้องเดินผ่านเลยแม้แต่เล็กน้อย ท่านกลับมีความตื่นตัว ที่จะเรียนรู้ทั้งภาษาไทยทั้งวัฒนธรรมไทยและในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนถึงคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพรักคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ดังนั้นท่านจึงทุ่มเท มีงานก็ทำไปมีเรียนหนังสือก็เรียนไปท่านจะจัดสรรเวลาของท่าน ให้สามารถที่จะประคับประคองทั้งภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะและภารกิจส่วนตัวที่ท่านจะต้องศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านสอบให้ผ่านนักธรรมจนได้ แล้วในที่สุด ท่านก็สามารถสอบผ่านความรู้การวัดระดับความรู้ธรรมะ ซึ่งต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ยากสำหรับชาวต่างชาติที่จะสอบผ่านได้เพราะว่าจะต้องทำข้อสอบเป็นภาษาไทยทั้งหมด ทั้งการอ่านการเขียนการตีความ ท่านสามารถสอบผ่าน ความรู้ในระดับนักธรรมโทซึ่งต้องถือว่าเป็นการเพียรพยายามอุตสาหะที่ยอดเยี่ยมที่พระชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่จะลุกขึ้นมาอ่านภาษาไทยมาเขียนภาษาไทยมาเข้าใจธรรมะเป็นภาษาไทยและสอบผ่านธรรมะในระดับนักธรรมโทได้ด้วยตัวของท่านเอง จึงเป็นความภูมิใจที่หลวงพี่กิตโกท่านภูมิใจในตัวเองแล้วก็เป็นที่ภูมิใจของพี่น้องนักสร้างบารมีหมู่คณะเป็นอย่างยิ่ง ตัวท่านเองท่านมีอัธยาศัยที่เป็นที่รัก สำหรับบุคคลรอบข้างเป็นคนขยันหมั่นเพียร ท่านตื่นแต่เช้าออกไปบิณฑบาตกลับมาก็กวาดลานวัด พัฒนากุฏิเก็บข้าวเก็บของเป็นคนที่รักความสะอาดและรักความเป็นระเบียบเป็นชีวิตจิตใจ และที่สำคัญท่านจะขวนขวายจัดสรรเวลาไปดูแลอุปถากพระอาจารย์ปัดกวาดที่กุฏิเติมน้ำฉันน้ำใช้เอาจีวรพระอาจารย์ไปซักพอแห้งแล้วตอนเย็นท่านก็จะพับเก็บอย่างสวยงาม บุคคลหนึ่ง ซึ่งจะอยู่ในความทรงจำของอาตมาภาพตลอดไป ก็คือหลวงพี่กิติสโก บุคคลซึ่งแม้จะมาบวชในวัยที่มีอายุแต่ไม่เคยมีทิฏฐิมานะไม่เคย เถียงไม่เคยต่อว่าครูบาอาจารย์ไม่เคยนินทาลับหลังเพื่อนพี่น้องนักสร้างบารมีเลย กลับมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความมีน้ำใจ มีแต่ใจที่รักที่จะช่วยเหลือผู้คนและเพื่อนมนุษย์ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านพอจะช่วยเหลือได้ ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยร้องขอสิ่งใดไม่เคยสร้างความยุ่งยากใจให้กับพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงที่ดูแลท่านมาตลอดเวลาสิบห้าปีที่ได้สร้างบารมีร่วมกันมา ท่านเองท่านยังรักในการที่จะช่วยเหลือผู้คนทุกๆเดือนเนี่ยท่านจะต้องหาโอกาสไปบริจาคเกล็ดเลือดที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะต้องใช้เวลาในการเดินทางสักแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะต้องไปนั่งอยู่ที่เก้าอี้ในการบริจาคเลือดเป็นเวลากว่าสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อครั้งก็ตาม ท่านก็จะเพียรพยายามใช้ร่างกายของท่านให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการแบ่งปันนะครับเลือดเนื้อและชีวิตของท่านช่วยเหลือผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้เกล็ดเลือดจากตัวท่าน รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ท่านบริจาคโลหิตไปทั้งหมดถึงแปดสิบสองครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งให้พวกเราได้อนุโมทนากับหลวงพี่กิติสโกด้วยนะ พวกเราในที่นี้ อาจจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้บริจาคเลือด ได้สร้างอุปบารมีอย่างหลวงพี่กิติสโกนะแต่สำหรับตัวท่านแล้วชีวิตของท่านก็ให้ได้ถ้าชีวิตท่านมีประโยชน์ต่อผู้คน ดังนั้นการให้เลือดของท่านเนี่ยจึงเป็นอุปบารมีซึ่งน้อยคนนักบนโลกใบนี้ที่จะตั้งใจทำแล้วก็ทุ่มเททำอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาของการบวชสร้างบารมีของท่าน ท่านทั้งหลาย การที่พวกเราได้มารวมตัวกันในงานฌาปนกิจในแต่ละครั้งมีวัตถุประสงค์หลักเพียงประการเดียว คือการที่เราจะได้ประกอบบุญกุศลให้ได้มากที่สุด และอุทิศบุญกุศลที่บังเกิดขึ้น ให้กับบุคคลผู้วายชนผู้เป็นที่รักที่จากพวกเราไป ซึ่งในโอกาสนี้ก็คือหลวงพี่กิติสโกนั่นเองซึ่งท่านได้ออกบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะ ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้มาตลอดระยะเวลาถึงสิบเอ็ดปีในเพศสมณะซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง แต่อนิจจา ชีวิตนั้นมีความไม่แน่นอน มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป อยู่ตลอดเวลา ความตายนั้นช่างเป็นสิ่งที่แน่นอนเหลือเกิน การที่พวกเรามาพร้อมใจกันที่นี่ ในวันนี้ก็เพื่อที่จะประกอบบุญกุศลให้ได้มากที่สุดแล้วตั้งใจน้อมอุทิศ จำเพาะเจาะจงถึงบุคคลผู้เป็นที่รักคือหลวงพี่กิติสโกให้ท่านได้รับบุญนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างสมเกียรตินักรบแห่งกองทัพธรรมดังนั้นท่านทั้งหลายวันนี้จะต้องตั้งใจให้ดีนะรักษาใจของเราให้สงบให้แช่มชื่นเบิกบาน ให้นึกถึงบุญกุศลให้อย่างเต็มที่เต็มกำลังทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ที่ได้สละละเวลาอันมีค่ามาณสถานที่แห่งนี้ เพราะเหตุที่ว่า ชีวิตนั้นไม่ได้จบที่เชิงตะกอน ยังมีสิ่งที่เรียกว่าชีวิตหลังความตาย ชีวิตของการเป็นอยู่บนโลกใบนี้เป็นชีวิตของการประกอบเหตุ ส่วนชีวิตหลังความตายนั้นไม่มีการทำมาหากินไม่มีการหว่านไถ สิ่งเดียวที่ผู้ตายต้องการ คือบุญกุศลคุณงามความดีเท่านั้นเป็นชีวิตของการเสวยผล ซึ่งเป็นชีวิตที่ยาวนานเกินที่เราจะคาดคิดได้ ดังนั้นจึงมีพิธีในวันนี้คือการประกอบบุญกุศลเพื่อที่เราจะได้อุทิศให้กับผู้วายชนเป็นพิธีที่เราได้ปฏิบัติคุ้นเคยสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลาช้านานในสังคมชาวพุทธของเรา ก็ต้องนับได้ว่าเป็นความโชคดีมีบุญที่เราได้เกิดมาเป็นชาวพุทธมาพบพระพุทธศาสนาและได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตและหลักวิชาในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ละโลกไปแล้ว ก็ขอให้พวกท่านได้ตั้งใจให้ดีท่านทั้งหลาย ในเวลาที่ไฟดับนั้น สิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ก็คือไฟฉายและเทียนไข เพื่อที่จะยังแสงสว่างยังความสบายใจให้เกิดขึ้นในขณะที่ไฟดับ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อความตายมาถึง สิ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นที่สุดก็คือบุญกุศลเท่านั้น ซึ่งบุญกุศลนั้นมีอยู่สองส่วน คือส่วนที่หนึ่ง ที่ตัวผู้ตายได้ทำไว้ด้วยตัวเองในขณะที่ยังมีชีวิตในการสร้างบารมีสิบทัศไม่ว่าจะเป็นบุญใดก็ตาม และบุญต่างๆที่ท่านได้ทำไว้นั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า บุญนี่แหละจะเป็นที่พึ่งจะเป็นกัลยาณมิตรของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าในขณะที่ท่านจะยังมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม ส่วนในบุญงบที่สองนั้น คือบุญที่ท่านรอคอยหมู่ญาติผู้เป็นที่รักผู้ที่มีความรักความเมตตาความปรารถนาดีที่คิดถึงท่านแล้วตั้งใจอุทิศส่วนบุญให้ท่าน บุญในส่วนนี้ท่านไม่สามารถจะทำเองได้จะต้องรอคอยบุคคลที่รักที่เป็นที่รักอย่างพวกเราทั้งหลายนี่แหละที่จะคอยอุทิศให้ท่านดังนั้น ถ้าพวกเรารักใครมีความเมตตาปรารถนาดีต่อใครบุคคลผู้เป็นที่รักของเราที่ได้ละโลกไปแล้วก็ขอให้พวกเราทุกท่านจึงพึงตั้งใจหมั่นส่งสั่งสมบุญอยู่บ่อยๆด้วยการทำทาน การรักษาศีลการเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็อุทิศบุญเหล่านั้นให้ท่านบ่อยๆท่านจึงจะมีความสุขในปรโลกของท่าน ท่านทั้งหลายในการเดินทางของชีวิตนั้น ไม่ว่าเราจะเดินทางด้วยทางบก ทางน้ำทางเรือทางอากาศทางไหนก็ตาม จะมีสถานีอยู่อย่างน้อยสามสถานี คือสถานีเริ่มต้น ในการเดินทางของเรา และสถานีรายทางที่เราจะจอดแวะในที่ต่างๆก่อนที่เราจะถึงจุดหมาย จนถึงสถานีสุดท้ายปลายทางที่เราจะต้องลงจากยานพาหนะเพราะว่าเราถึงที่หมายเราเรียบร้อยแล้ว ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตของมนุษย์ทุกรูปทุกนาม ในการเดินทางเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในแต่ละภพแต่ละชาติเราก็มีสิ่งที่เรียกว่าสถานีทั้งสี่เป็นอย่างน้อย คือสถานีที่หนึ่ง เป็นสถานีเกิด เราเกิดมาแล้วในภพชาตินี้ จะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นคนยากดีมีจน เป็นคนมีการศึกษา เป็นพระภิกษุ เป็นฆราวาสญาติโยมก็ตาม นี่คือสิ่งที่เราได้เกิดมาแล้ว ได้ชีวิตมาแล้ว เป็นสถานีที่หนึ่ง สถานีรายทางล่ะ เป็นสถานีที่พวกเราทุกท่านจะต้องประสบพบเจอ กับการพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก จากการประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก จากการปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น สถานีของความแก่ สถานีของความเจ็บ เป็นสถานีปลายทาง เป็นสถานีรายทางที่พวกเราทุกท่านจะต้องประสบพบเจออยู่สม่ำเสมอ จนกว่าชีวิตจะเดินทางถึงสถานีสุดท้าย คือสถานีแห่งความตาย เมื่อวันนั้นมาถึงการเดินทางในภพชาตินั้น ก็เป็นอันว่าสมมุติยุติลงแต่เพียงเท่านั้น ดังนั้นท่านทั้งหลาย จึงพึงตระหนักถึงความเป็นจริงของข้อนี้ของชีวิตให้ดีว่าชีวิตนั้นเราตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ คือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นกฎธรรมชาติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงค้นพบ ท่านไม่ได้เป็นผู้สร้าง แล้วนำมาเปิดเผยให้กับพวกเราให้ได้รับรู้ แล้วก็ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ คำว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง ที่แปลว่าไม่เที่ยง เพราะมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แม้ในขณะนี้ที่พวกเราทั้งทั้งหลายนั่งฟังธรรมอยู่ตรงนี้ ถ้าในมุมมองของพระอภิธรรมแล้ว เราจะพบว่าพวกเราทั้งหมดกำลังประสบกับสิ่งที่เรียกว่าคณิกะมรณะ คือมีการเกิดดับของจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่วนคำว่าทุกขังหมายถึงว่าทนทานไม่ได้ ไม่สามารถตั้งอยู่ในสภาพเดิมได้ อยู่ตลอดเวลาตลอดไป และในส่วนของคำว่าอนัตตานั้น หมายถึงว่าไม่มีความเป็นใหญ่ในตน ไม่สามารถบังคับบัญชาสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นให้อยู่ในอำนาจของตนได้เลย ดังมีพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ในส่วนหนึ่งของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรที่กล่าวไว้ว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดทั้งปวงย่อมมีความเสื่อมสลายหายไปเป็นธรรมดา ดังนั้นท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ได้พึงตระหนักถึงความจริงข้อนี้ของชีวิต ว่าชีวิตของเรานั้นมีความไม่เที่ยง มีความเป็นทุกข์ และมีความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตน เป็นกฎธรรมชาติ ซึ่งพวกเราตกอยู่ในกฎธรรมชาตินี้อย่างเท่าเทียมกัน ในการมางานศพของพวกเราแต่ละครั้ง เราควรจะได้ใช้โอกาสนี้พิจารณาให้เกิดปัญญา ถึงความจริงอันเจ็บปวดของชีวิตในข้อนี้ว่าเราทุกคนต้องตาย จะอยากตายหรือไม่อยากตาย เราก็ต้องตาย ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน ที่ทุกคนไม่อาจจะปฏิเสธได้ เรารู้วันเกิด แต่เราไม่รู้วันตาย ไม่รู้วัน ไม่รู้เวลา ไม่รู้สถานที่ ไม่รู้อาการ ไม่สามารถคาดเดาได้เลย แต่ที่แน่ๆ ทุกคนล้วนต่างบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สมดังคำประพันธ์ของรัชกาลที่ห้าที่ทรงประพันธ์ไว้ว่า เห็นหน้าอยู่เมื่อเช้า สายตาย สายอยู่สุขสบาย บ่ายม้วน บ่ายสดชื่นรื่นราย เย็นดับชีพแห่ เย็นอยู่หยอกลูกด้วย ค่ำม้วย อาสัน ท่านทั้งหลาย นี่คือความจริงอันเจ็บปวดของชีวิต ในเรื่องของความตาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนให้เราทั้งหลายนั้นได้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท คือการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ให้เปิดใจกว้างในการเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตให้ได้มากที่สุด แล้วลุกขึ้นยืนขึ้น สู้กับโชคชะตาของชีวิต ในการที่จะพัฒนากรรมหรือการกระทำของตนเอง ให้เป็นไปในทางที่ดีงาม ทั้งกายกรรม ทั้งวจีกรรม และทั้งมโนกรรม ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการเกิดมาของทุกๆชีวิตในวัฏสงสารนี้มีอยู่เพียงประการเดียว ก็คือการมุ่งตรงต่อหนทางของพระนิพพาน ทำลายกิเลสอาสวะที่อยู่ในใจของพวกเราให้หมดสิ้นไป ยุติการเวียนว่ายตายเกิด นี้คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ดังที่ท่านได้มีพุทธพจน์ตรัสไว้ที่พวกเราได้ยินได้ฟังบ่อยๆ ทุกครั้งที่เรามางานศพ เราจะได้ยินพระสวดพระอภิธรรม แล้วก็ชักบังสกุล ท่านก็จะเอามือจับที่ตาลปัตรข้างหนึ่ง แล้วก็จับที่ผ้าบังสกุลข้างหนึ่ง แล้วท่านก็จะบอกว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธรรมมิโน อุปัชชิตวานิรุชชันติ เตสังวูปะสโมสุโข พวกเรามางานศพทุกครั้ง ไม่ว่าจะที่ประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตาม เราก็จะได้เห็นกิจกรรมแบบนี้ และการชักผ้าบังสกุลแบบนี้ โดยที่เราก็ไม่ได้เข้าใจความหมายว่าพระภิกษุท่านพูดนั้นท่านหมายถึงอะไร คำว่าอนิจจาวัตสังขาราหมายถึงสังขารทั้งปวงนั้นไม่เที่ยง สังขารในที่นี้ก็คือขันธ์ห้าของเรานี่แหละ รวมไปถึงสังขารที่ไม่มีวิญญาณครอง ตึกรามบ้านช่องต่างๆ มีความไม่เที่ยง มีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลา อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยง อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชชันติ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับแห่งสังขารอันไม่เที่ยงนี้ได้เนี่ย ท่านชื่อว่าเป็นความสุข ท่านทั้งหลายชีวิตของเรานั้นไม่ได้ยืนยาวนัก การมีชีวิตในวันหนึ่งนั้นมีคุณค่าอย่างยิ่ง ชีวิตของหลวงพี่กิติสโกเป็นชีวิตนักสร้างบารมีต้นบุญต้นแบบ ที่ท่านได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองตั้งแต่วันแรกที่ท่านบวชจนถึงวันที่ท่านละสังขารด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ตั้งมั่นอยู่ในศีล ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ และตั้งมั่นอยู่ในการเผยแผ่ธรรมะและศึกษาธรรมะอย่างตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาด ท่านเป็นนักสร้างบารมีต้นบุญต้นแบบซึ่งหาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน แต่อนิจจา เมื่อเวลามัจจุราชมาถึง ไม่มีใครที่สามารถจะต่อกรกับพญามัจจุราชได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ภรรยา บุตร เจ้านาย เพื่อนลูกน้อง บริวารทั้งหลายทั้งปวง ไม่สามารถที่จะต้านทานกำลังของพญามัจจุราชได้ เมื่อถึงเวลานั้นมาถึง ทุกคนก็จะต้องล้มหายตายจากกันไป ท่านกล่าวไว้ว่าความตายของมนุษย์นั้นมีอยู่สี่สาเหตุ สาเหตุที่หนึ่ง ท่านเปรียบเหมือนกับชีวิตเหมือนกับตะเกียงแล้วก็ไฟที่ตะเกียง สาเหตุที่หนึ่งที่ไฟดับ เป็นเพราะว่าตะเกียงนั้นหมดซึ่งน้ำมัน น้ำมันในที่นี้ก็เหมือนบุญหรือกรรมที่เรามีในตัว ถ้าเราหมดกรรมเราก็ต้องตาย ตะเกียงเมื่อหมดน้ำมัน ไฟดวงนั้นก็ต้องดับไป สาเหตุที่สองที่ไฟดับนั้นก็คือไส้ของตะเกียงนั้นหมดไป แม้จะยังมีน้ำมันเหลืออยู่ในตะเกียงก็ตาม ในที่นี้ท่านหมายถึงชีวิต แม้จะยังมีบุญเหลืออยู่ แต่ว่าไส้ตะเกียงหรืออายุไขนั้นได้หมดลงแล้ว ชีวิตนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดา และในกรณีที่สาม ทั้งตะเกียงไฟที่ดับนั้น ทั้งน้ำมันและไส้เทียนนั้นหมดไปพร้อมๆกัน ความตายที่บังเกิดขึ้นในกรณีที่สามนี้ คือความตายที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ตายนั้นหมดทั้งบุญทั้งกรรม และหมดทั้งอายุไขของตนเอง และในประการสุดท้าย แม้จะยังมีน้ำมันเหลืออยู่ แม้ไส้เทียนจะเหลืออยู่ แต่หากว่าตะเกียงนั้นมีรอยรั่ว หรือมีลมพัด ก็ทำให้ไฟนั้นต้องดับก่อนในเวลาอันควร นั่นก็หมายถึงว่าชีวิตนั้นถูกกรรมมาตัดรอน ทำให้ต้องละโลกก่อนเวลาอันควร ไม่ว่าจะเป็นการตายที่เกิดจากอุบัติเหตุ หรือการตายที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ตาม ดังนั้นพวกเราทั้งหลายจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ให้หมั่นสอนตัวเองถึงมรณานุสติในข้อนี้ ว่าเราท่านทั้งหลายนั้นเรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา และเราทั้งหมดนี้ทุกรูปทุกนาม เรามีความตายเป็นธรรมดา พระพุทธองค์จึงทรงตรัสปัจฉิมโอวาทว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่าน จงตระหนักถึงคำสอน หลักพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อนี้เอาไว้เป็นหลักเตือนใจให้ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ให้ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่นั้นให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์สูงสุด ให้สมกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา ให้ดำรงตนให้เป็นต้นแบบให้กับอนุชนรุ่นหลังสืบไป เพราะว่าชีวิตของเรานั้นไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม เราจะต้องบ่ายหน้าไปสู่ความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สมดังพุทธพจน์ที่ได้ยกมาไว้ตั้งแต่ต้นว่า ทหราปิจะเย วุฒาเย พาลาเยจะปันดิตา อัฏฐาเจวะทลิทาจะ สัพเพมัจจุปรายนา มีความว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งคนพาลทั้งบัณฑิต ทั้งคนมีทั้งคนจน ล้วนเดินหน้าไปหาความตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อันหนึ่งในโอกาสนี้ ที่ท่านทั้งหลายได้มาพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ ด้วยจิตเมตตาอาลัยรักที่มีต่อหลวงพี่กิติสโก ผู้ซึ่งละจากพวกเราไปในวัย หกสิบสี่ ปีพรรษาที่ สิบเอ็ด เป็นที่น่าเสียดาย เป็นที่ทุกอกทุกใจของหมู่ญาติและเพื่อนนักสร้างบารมีเป็นอย่างยิ่ง พวกเราทั้งหลายจึงได้มารวมตัวกันที่นี่ เพื่อประกอบพิธีบุญ เป็นครั้งสุดท้ายในการที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน ณสถานที่แห่งนี้ที่ชาปนสถานวัดกลางคลองสาม ก็ขอให้เราทุกท่านนั้นได้ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพี่กิติสโกอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ให้ท่านได้อนุโมทนาเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ที่เกิดจากบุญทุกบุญ ที่พวกเราได้ประกอบร่วมกันในวันนี้ ให้เกิดประโยชน์กับท่าน ให้มีปรโลกที่ดีงามอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามที่ตั้งใจไว้ดีแล้ว จงทุกประการเทอญ ก็ขอรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาโดยประสงค์ ขอโอกาสสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้